คอลลาเจนตัวนี้มันช่วยเสริมโทษนะคะ ขอ เอาเข่าเข้ามาให้ดูนะคะคือ อันนี้เนี่ยมันเป็นช่วงการแบบว่าตรงข้อเข่าตรงตรงเอ็นตรงนี้ในน้ำข้อต่อตรงนี้ อันนี้จะช่วยแปะไว้เลยเนี่ยเวลาเรายืดย่อมันจะไม่ก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นในส่วนของเอ่อนมเนี่ยนะคะก็จะคือเป็นส่วนของกระดูกเสริม bone bank ในนี้เสริมแคลเซียมไม่ให้มันพรุนฉะนั้นแล้วมันคือคนละเรื่องกันแต่ถ้าสองอันบวกกันเนี่ยมันก็จะทำให้สุขภาพคุณแม่คุณแข็งแรงเหลือเกิน ถึงวันที่ ยอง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 สีได้ได้เป็นเกาหลีเต็มตัวในการแบบว่าไลฟ์แล้วนะคะคือเมื่อกี้เชฟทิ้งโจทย์ขอตั้งโจทย์ไว้แบบนี้ว่าคุณอยากให้ Chame Krystal Collagen เนี่ยซ่อมแซมอ้าวอ้าวเหมือนซิทคอมเลยซ่อมแซมเรื่องอะไรจริงๆแล้ว นี่นะคะโปรโมชั่นสำหรับ Chame Krystal Collagen ตัวนี้นะคะซองแบบนี้มีสามสิบซองนะคะแล้วก็ปกติแปดร้อยเก้าสิบเหลือเป็นเจ็ดร้อยเก้าบาทบ้าบอมากคุ้มค่าขนาดนี้นะคะหาซื้อได้ที่ช่องทางนะคะจัดจำหน่ายนะคะที่ชั้นนำทั่วประเทศรวมถึง ตัวแทน จำหน่ายนะคะ รีบนะคะเพราะว่าราคาเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆ